สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอเจี๊ยบช่วยประชาชนล่าสุดหมอเจี๊ยบก็โพสต์ภาพที่มีอาสาจากทางบ้านต้องขับรถจักรยานยนต์เพื่อนำยาไปส่งให้กับผู้ป่วยถึงหน้าบ้านแม้ว่าฝนจะตกหนักหรือว่าทางจะมืดแค่ไหนก็ไม่หวั่นลุยเต็มที่เพราะผู้ป่วยกำลังรอยาอย่างมีความหวังโดยได้มีการระบุว่าภารกิจส่งยาในแต่ละวันให้ผู้ป่วยจากอาสาทางบ้านที่สมัครกันเข้ามาขอเพียงหมอบอกมาจะเคสด่วนแค่ไหนสถานการณ์เป็นยังไงก็ทุ่มเทกันสุดยอดมากหากมีบริษัทน้ำมันไหนอยากช่วยสนับสนุนเรื่องค่าน้ำมันให้อาสาที่มาส่งยาติดต่อเข้าทางมูลนิธิได้เลยนะคะทีมตัวเล็กใจใหญ่ร่วมสมทบทุนชื่อบัญชีมูลนิธิ Let's Be Hero หมายเลขบัญชี ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม ธนาคารกสิกรไทยสาขาเซ็นทรัลบางนาซึ่งแฟนๆเข้ามาชื่นชมรัวๆเลยว่าขอบคุณโครงการของหมอเจี๊ยบและทีมงานทุกคนนะคะได้รับการติดต่อได้ยาถามอาการขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ